สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราสองคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็จะมารีวิวกันแดดตัวดังใน TikTok นะคะ เป็นกันแดดอะไรคะพี่
กันแดดเจ็บนั่นเองค่ะ
เป็นกันแดดตัวนี้นะคะ เป็นกันแดดตัวดังใน TikTok ก็คือกันแดดแจ๊บนั่นเองค่ะ กันแดดแจ๊บนะคะ เป็นกันแดดที่สามารถต้านแสงจากแสงอาทิตย์ได้นะคะ สามารถกันแดด กันน้ำ กันเหงื่อได้ค่ะ ทาแล้วไม่วอกไม่เทานะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าทาแล้วจะสามารถปรับสภาพผิวหรือทำให้สว่างขึ้นหรือเปล่า
ได้
เดี๋ยวเราจะมาลองกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นข้างที่ อันนี้จะไม่ยังไม่ได้ทาทั้งสองข้างนะคะ เดี๋ยวเราจะทาข้างนี้กับข้างนี้เราจะเป็นตัวเทส ข้างนี้จะไม่ทา ข้างนี้จะทานะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทากันเลย เนื้อครีมนะคะจะเข้มข้นมากนะคะ กันแดดตัวนี้จะมีเนื้อครีมที่เข้มข้น เนื้อบางเบานะคะ คนที่มีขนเยอะก็ทาได้นะคะ ไม่ติดขน กลิ่นหอม เนื้อบางเบานะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนกันเลยนะคะ ว่าหลังจากที่ทาแล้วรู้สึกยังไง สีผิวปรับขึ้นไหม
กลิ่นหอมมาก
บอกแล้วนะคะว่ากันแดดตัวนี้กลิ่นหอมมาก เป็นสารสกัดมาจากผลไม้นานาชนิดบวกวิตามินซี วิตามินอีเลยนะคะ และอีกอย่างคือกันแดดตัวนี้สามารถกันน้ำกันเหงื่อได้นะคะ ถ้าเกิดคนไหนที่แบบเป็นคนที่แบบว่าเหงื่อออกง่าย ไม่ซึมผิว กันแดดตัวนี้เป็นเนื้อที่บางเบาซึมผิวง่ายนะคะ คนที่เหงื่อออกง่ายก็ทาได้นะคะ กันน้ำกันเหงื่อทุกชนิดค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทียบกันให้ดูนะคะว่าข้างที่ทาแล้วก็ข้างที่ไม่ทานะคะ ขออภัยค่ะ ข้างที่ทาแล้วก็ข้างที่ไม่ทานะคะ จะเห็นได้ถึงความสว่างของข้างที่ทากับข้างที่ไม่ทาเลยค่ะ ข้างที่ทาจะรู้สึกผิวสว่างขึ้น หนึ่งถึงสอง ระดับเลยนะคะ รู้สึกว่าเนื้อบางเบาหรือเปล่าคะ
บางเบามากเหมือนเมฆเลยค่ะ ถ้าทาลงไปเหมือนเมฆ
ใช่ไหมคะเนื้อครีมจะเข้มข้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันดูว่ากันแดดแจ๊บตัวนี้สามารถกันน้ำหรือไม่กันน้ำนะคะ ถ้าไม่กันก็แสดงว่าที่คนอื่นรีวิวมามัน
ปลอม
ปลอมนะคะ มันโป๊ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นทิชชู่ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเช็ดให้ดูเลย ปาดลงไปเลยนะคะ อย่างนี้ แล้วก็ปาดนะคะ ตอนนี้ผิวของเพื่อนนี่คือเปียกนะคะ เห็นถึงความเปียกไหม เดี๋ยวเราจะเช็ดทิชชู่แห้งให้ดูนะคะว่า มันจะหลุดออกมาหรือเปล่า นี่นะคะ
ดูสิ
หลังจากที่เช็ดน้ำแล้วก็เช็ดทิชชู่แห้งไปนะคะ รู้สึกว่าครีมไม่ติดทิชชู่มาเลยนะคะ กันแดดตัวนี้ดีจริงอย่างที่เขารีวิวกันมานะคะว่ากันน้ำกันเหงื่อได้จริงๆค่ะ หลังจากที่เช็ดน้ำไปแล้วนะคะ ก็รู้สึกสีผิวก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ข้างที่ทาก็ไม่หลุดนะคะ
มันจึ้งมากเลยค่ะ
มันจึ้งมันปังมากเลยนะคะ ซึ่งราคาไม่แพงนะคะ กันแดดแจ๊บตัวนี้ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ TikTok Shopee Lazada ตามวัตสันได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นวัตสันจะราคาแพงนิดนึง อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าแต่ถ้าจะสั่งใน TikTok Shop นะคะ ตอนนี้ทาง TikTok มีโปรอยู่นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ถ้าซื้อ หนึ่ง ขวดจะได้อีก หนึ่ง ขวดเพิ่มเลยนะคะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กันแดดแจ๊บเป็นกันแดดที่มีกลิ่นหอมที่สกัดมาจากผลไม้ บวกกับวิตามินซี วิตามินอี มีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ทาแล้วผิวใสขึ้น หนึ่งถึงสอง ระดับ ทาแล้วผิวไม่วอกไม่เทา ไม่เป็นคราบ ไม่ติดขน ไม่เหนียว เนื้อครีมบางเบา ทาง่ายเกลี่ยง่าย และยังสามารถกันน้ำกันเหงื่อได้อีกด้วยนะทุกคน ปริมาณหนึ่งขวดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม หากสนใจสามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปและวัตสัน หรือตอนนี้ทาง TikTok มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง รีบไปตามกันเยอะๆนะทุกคน